เหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่ห้วยตามาเรีย จังหวัดศรีสะเกษกลายเป็นจุดวัดภาวะผู้นำของนายกอนุทิน ชาญวีรกูลอย่างแท้จริง รายงานระบุว่าเหตุครั้งนี้มีทหารไทยบาดเจ็บหลายราย บางนายถึงขั้นขาขาดเป็นรายที่ 7 เหตุทุ่นระเบิดนี้ในช่วงไม่กี่เดือน น่าสนใจปฏิกิริยาของนายกอนุทิน เรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติด่วนที่สุด ผลประชุมออกมาค่อนข้างเด็ดขาด 1. ระงับปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชา 2. ให้อำนาจกองทัพป้องกันตนเองได้เต็มรูปแบบ และ 3. สั่งการกระทรวงการต่างประเทศประท้วงทางการทูตอย่างเป็นทางการ สร้างแรงสั่นสะเทือนที่สุดก็คือคำยืนยันของคุณอนุทิน ที่บอกว่าทุ่นระเบิดที่ใช้เป็นของใหม่ ถูกฝังภายใน 24 ชั่วโมงก่อนเหตุเกิดขึ้น นั่นเท่ากับว่าเป็นการจงใจละเมิดอธิปไตยไทย จากคำสั่งในห้องประชุมสมช.คุณอนุทินขยับเอาตัวเองเนี่ยลงไปในสู่สนามจริงค่ะ โดยหลังจากนั้นเนี่ยรีบลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานีด้วยตนเอง พร้อมเครื่องแบบผู้บัญชาการอาสารักษาดินแดนเต็มยศ คุณอนุทินไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บ หนึ่งในนั้นเนี่ยต้องสูญเสียข้อเท้า ภาพที่หลายคนเห็นคือผู้นำที่ยืนอยู่ข้างเตียงทหาร พูดด้วยเสียงสั่นเครือและกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ผมจะดูแลทุกอย่างให้ดีที่สุด และประโยคที่กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนก็คือผมจะรับหน้าที่เอาคืนให้ทหารเอง คำมั่นของผู้นำที่ยืนอยู่แถวหน้าในแนวรบ คุณอนุทินยังคงเดินตรวจฐานปฏิบัติการห้วยตามาเรียและภูมะเขือ พูดกับทหารตรงๆว่าประเทศไทยเป็นของเรา ไม่มีใครละเมิดได้ คำพูดนี้ไม่ใช่แค่ปลุกใจทหาร แต่มันสะท้อนจุดยืนใหม่ของรัฐบาลอนุทิน ที่ยกเรื่องอธิปไตยขึ้นมาเป็นวาระสูงสุดของประเทศ แต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะ โลกภายนอก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ก็จับตามองไทยอย่างใกล้ชิด เพราะหลังเหตุทุ่นระเบิดเกิดขึ้น โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้ออกมาแสดงความกังวล และเรียกร้องให้ไทยกับกัมพูชาใช้ความอดกลั้น น่าสนใจนะคะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยไปเป็นสักขีพยานปฏิญญา สันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมาแล้วคำแถลงนี้เนี่ยถูกมองว่าคล้ายๆกับเป็นการเบรกไทยเบาๆนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนหน้านี้คุณอนุทินเคยประกาศว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครชี้นิ้วเรื่องอธิปไตยของเราค่ะ ซึ่งก็สะท้อนว่าเขาจะปฏิบัติตามหรือว่าทนแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมทั้งเนี่ยยังย้ำด้วยนะคะว่าไทยเนี่ยพร้อมร่วมมือกับทุกประเทศค่ะ แต่จะไม่ยอมให้ใครมาก้าวล่วงเส้นแดนไทยค่ะ นี่คือจุดที่ทำให้หลายฝ่ายนะคะ มองว่าคุณอนุทินเนี่ยกำลังวัดภาวะผู้นำตัวเองโชว์ความเด็ดขาดด้านความมั่นคงค่ะ แม้ก่อนอันนี้จะถูกวิจารณ์กรณีพลั้งปากเรื่องเขตแดนนะคะ เรียกว่าทัวร์ลงไปเบาๆ คุณอนุทินจะสอบผ่านภาวะผู้นำหรือไม่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เหมือนจะปะทุศึกรอบ2จะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ